โอเคครับ เราก็มาอยู่กันในโหมด showdown ซึ่งเป็นโหมดที่แบบว่า skill กันเกลื่อนอะไม่ดิตีกันเกลื่อนเลย เราก็เลือกตีเร็วไปก่อนเลยครับ buff เนี่ย ซึ่ง buff ที่เป็นยอดฮิตกันอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นตีเร็วกับกันตายนะ ถ้าเป็นตีเร็วจะเหมาะกับ carry แต่กันตายนี่เหมาะกับแทบทุกตัวเลย เพราะมันโกงจริงๆ เอาละครับ เราก็มาเล่นกันเลยดีกว่า โอ้โหจริงมันมันเอาไง มันเอาเลยไง มันเอาเลยไง มันเอาไง มันเอาไง คิดว่าสู้ไหวอ่ะสู้ไหวอ่ะสู้ไหวอ่ะจริงสู้ไหวอ่ะ ผมดูนะ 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 ตายอ่ะ ตาย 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 ไม่ตายว่ะชิบหายละ โดนเก็บไปดี ไม่มีตังเลยจน ตอนนี้จนมาก อู้หูจริงมันวิ่งมาจริงมันวิ่งมา มันเอา มันเอามาก อืมเลนิกตันตันไม่ได้ เสียดายว่ะ อืม คิดว่าแรงก็มาดิ คิดว่าแรงก็มาเลย คิดว่าแรงสู้ได้หรอ ผมแรงกว่านะ อู้อู้อู้ใครสะมา โดดเลย อืม สู้ได้ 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 ไม่ได้แล้วถอยเลย ไม่ห้าว ไม่ห้าว ห้าวเยอะเดี๋ยวตาย ชิบหายนะ อืม ตีกันไปเลย ตีกันไปเลย ผมไม่เกี่ยวชิบหายละ มันปรับ skill โดนด้วยไงประเด็นน่ะ
Top turret is under attack.
อืม โดนไปดี โดนไป อืม แปะ แปะ เรียบร้อย เทนเดเมียเก็บได้ อืม เจอใครสาอีก โจทย์เก่าว่ะ โดนเก็บมาหลายรอบละ หมั่นไส้ โดนสักทีเปล่าใครสา ไม่ไหวเหรอ ไหวเหรอ ไหวเหรอ แรงกว่านะ มันต้องได้แล้วจังหวะนี้ บา skill สามไปแตก แปะ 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 ระเบิดตุ้ม แรงโคตร อุ๊ยอุ๊ยแล้วใครสามา ใครสามาไง ใครสามา อุ้ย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 โดนลุมแล้วผมโดดผิดอ่ะฟิกหนีดิ เอ้ย ตันไปทีนึง ระเบิดตู้มตาย ห้าทีจบบ้านใหญ่ปะเนี่ย เกมนี้เนี่ย อุ้ย ได้ละ ป้อมกลาง เดี๋ยวป้อมในละ ป้อมใน อุ้ย ดีครับ ดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่กันเยอะแบบนี้อันตรายนะครับ หูย อันติมาโคตรน่ากลัว ทีนาเมีย เอาเปล่า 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 เอาเปล่าครับพี่ เอาเปล่าครับลูกพี่ ไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหวว่ะ ถอยเลย ถอยเลย แต่ทีนาเมียไหวว่ะ ทีนาเมียคือบวกสุดอะ และเขาก็ไปปาดเอาจริงต่อไง เออ เพื่อนผมเอาสุด ได้ปะ ได้ปะ ปึ๊บ โอ้โหย กับคิดแน่ ใครใส่อย่าพุ่งมานะเว้ย ใครใส่อย่าพุ่งมา ไม่พุ่งเนาะ รอดตัว นึกว่าจะขิดละ หวัดดีครับ คุณฟิโอล่า อืม หวัดดีครับ คุณเลือดเปาะจังครับ คุณเปาะมากเลยอะ เดี๋ยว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 ตีมังกรโซโล่ดิมันไหวปะ คิดว่าไหววะ อุ้ยอุ้ยแล้วเถื่อนเนี่ยแล้วเถื่อนเนี่ยตัวผมโคตรเถื่อนอ่ะ อุ้ยโซโล่มังกรได้วะ เร็วด้วย อุ้ยอุ้ยไคสะไคสะ อุ้ยสวัสดีครับคุณไคสะคุณสนใจเปล่า อืมอยู่กันเยอะอันตรายจริงๆอยู่กันเยอะแบบนี้อันตรายมากเลย ไม่ไหวไม่ไหวถอยเลย ไม่มีทำเคลียร์คีก็เคลียร์คีบอะ อุ้ยไคสะได้แรงได้แค่นี้เหรอวะ แรงกันได้แค่นี้เหรอวะแรงกันได้แค่นั้นเหรอวะ แรงกันได้แค่นั้นเหรอ แรงกันได้แค่นั้นเหรอ แรงกันได้แค่นั้นเหรออุ้ยเก็บสามเนี่ย อุ้ยเวก้าเวก้ามาเวก้ามาอุ้ยชิบหายเอ้ย แรงโคตรเลยเวก้า ลองปะ แรงอะลองปะเกิดจะไหวปะ เฮ้ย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 โซโล่เฮ้ย duo Baron นะเนี่ย duo Baron ว่ะ ไหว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 ว่ะไหวว่ะ แล้วแล้วแรงโคตรอะ ได้ buff มาแล้ว ไม่มีใครหยุดได้แล้วตอนนี้ มาไคสะดิไคสะก็ไคสะเถอะ ปังโดนไปเรียบ เกือบขีดว่ะ โดนไปดีโดนไปดีอุ๊ยชิบหายขิดจริง ตายสามแบบนี้เสร็จแน่ป้อมในอุ้ยฟิโอล่าแหลม โดนไปตื้มตายเรียบร้อย หลอยต่อหลอยต่อต่ออุ้ยอุ้ยจริงจริงจริงไหวเปล่าจริงไหวเปล่าจริงไหวเปล่า ไหวเปล่าให้ผมช่วยสส่งเคราะห์ให้เปล่า อุ้ยยิงรัวยิงรัวยิงป้อมรัวอุ้ยอุ้ยรัวจัดรัวจัด โคตรชอบอ่ะเอาชิ้นนี้แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไหวเปล่าฟิโอล่าครับคุณไหวเปล่าฟิโอล่า ไหวเปล่าครับไหวเปล่าครับสวัสดีครับอุ้ยทักทายตายเลย อืม ulti ว่าวดี ulti ว่าวไปดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรแรงเลย
Can't wait to try this out.
ไม่ไหวอุ้ยดอกเดียวล่วง แรงโคตรยิงไม่ไหวเหมือนจะแพ้ว่ะ อืม ulti เวก้ามันน่ากลัวมากแล้วตัวผมโคตรบางด้วยไง อุ้ยเอาไปฮิวเอา เออเอาฮิวไป พี่เคสนใจหน่อยป้อมเปล่า อุ้ยจริง ulti มาลอยไปน่ากลัวมาก จังหวะนี้แหละพี่เคมาแทงหน่อยดิ ยืนมันแทงหน่อย ยืนเป็นแทงหน่อยพี่เคไหวเปล่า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 ไม่ไหว แค่นี้พอแค่นี้พอ ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืน อืมจบบ้านได้เปล่าไม่ได้ไม่ไหวเฮ้ยอย่ามายุ่งดิ แรงก็แรงอย่ามายุ่ง โคตรน่ากลัว เอาละตอนนี้บ้านมันต้องได้ละ บ้านมันต้องได้ละ สถานการณ์ตรงเกมมันได้แล้วแบบเนี้ย บ้านมันต้องจบแล้วล่ะไม่มียื้อยื้อยงยื้อเกมอะ จบเลยจังหวะนี้จบตีป้อมป้อมแตกและเราก็ได้คลิปเป็นที่เรียบร้อย และเราก็ขอจะบอกว่า จบคลิปด้วยโหมด showdown เพียงเท่านี้แหละครับ